สวัสดีครับพี่น้อง ชุมชนคนเลี้ยงหมู สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับช่อง บันทึกเรื่องของหมู ฟาร์ม Boy and Newton ครับอยู่บ้านนาตำบลม่วงนา อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ห่างหายไปโดน กับการทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องของหมู ให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกัน นะครับจักยากจักง่ายดอกครับ มื้อนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับคือเก่าครับมาบอกแต่กับเรื่องของหมูนี่แหละครับ บรรยากาศ การเลี้ยงหมู ในปัจจุบันก็ถือว่า ซบเซา นะครับเนื่องจากว่า ตลาดรับซื้อหมูราคาบ่ดีนะครับพี่น้อง ราคาบ่ดีอาหารสุกรก็แพงนะครับ แต่มื้อนี้ครับ จะมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับเบิง คอกสุกรครับ ให้ผมให้เบิงคอกเบิงเล้าผมก่อนครับ หมูก็ว่างหลายครับ กระยิบกระย่อยนะครับ ย้อนว่า เลี้ยงแล้วราคาบ่ดีนะครับก็เลยปลดออกแน่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ แบกรับต้นทุนไปนะครับ อดสาเอานะครับ มีเงินมีคำก็ซื้อให้แต่หมูกินครับ <coughs> คอกของผมครับเป็นคอกเหล็กนะครับลักษณะก็สิเป็นกรงตับนะครับเป็นกรงตับจังซี่นะครับเป็นซ่องยืนนะครับพี่น้อง ซ่องยืน นะครับ เฮ็ดเป็นแผงเหล็กแผงกั้นนะครับ ห้างให้อาหารสุกรนะครับ ก็ใส่ท่อ PVC ขนาด8นิ้วนะครับผ่าครึ่งนะครับ วาง แล้วก็ใส่เหล็กประกบนะครับ นี่แหละครับมื้อนี้จะมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าห้างอาหารลักษณะจั่งซี้ ดีหรือบ่ดีนะครับก็ <coughs> ถามว่า ดีบ่ก็ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่า นี่แหละครับอย่างที่เห็นครับ มันแตกมันหัก นะครับ การติดตั้งนะครับ คันเราจะใส่ท่อ PVC ผ่าครึ่งเฮ็ดเป็น ห้างสำหรับเทอาหารให้สุกรเรากินนะครับให้หมูเรากินนี่ เราต้องใส่เหล็กประกบครับ ประกบสองฝั่งสองฝั่งลักษณะจั่งใดครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ ฝั่งแรกคือตรงนี้นะครับฝั่งที่สองคือตรงนี้ ครับ ใส่เหล็กประกบ จะใส่เหล็กกลมหรือ เหล็กกล่อง ขนาดนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ที่นี่ของผมใส่เหล็กกลม สาเหตุที่ ห้างอาหารของผมแตกออกเพราะหยังครับ เหล็กครับเหล็กที่ใส่ประกบ ห้างอาหารครับ หมูมันดันออกครับดันเหล็กหักครับพี่น้อง ในเมื่อเหล็กมันหักออกนะครับ อันตรายเลยครับ หมูนะครับปกติเวลาเขากินอาหารนะครับเขาก็จะใส่ ปลายจมูกนะครับ ซ่านดังนะครับดันอยู่ตลอดเวลานะครับ คันเหล็กหักออกนะครับ ปากเขานะครับก็สามารถกัดท่อ PVC หรือว่าดันท่อ PVC ให้ดิ้นแล้วก็แตกได้นะครับดังนั้นนะครับ เหล็กนะครับเหล็กที่ใส่ประกบฝั่งทางหมูยืนนะครับ <coughs> จึงมีความสำคัญนะครับ ความสำคัญของเหล็กตัวนี้คือหยังครับหนึ่งนะครับ เวลาหมูกินอาหารเขาก็จะกัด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 ตรงนี้นะครับ เฮ็ดให้ ฟันของหมูนะครับบ่สามารถที่จะกัดท่อ PVC ได้นะครับ อันที่สองครับ <coughs> เพื่อป้องกันบ่ให้จมูกของสุกรนะครับดันท่อ PVC ได้นะครับ คันเฮาเฮ็ดให้มีความแข็งแรงเท่าใดก็แฮ่งดีนะครับ อายุการใช้งานก็สิยืดยาวไปอีกนะครับ <coughs> นี่นะครับ คันเหล็กมันหักออกนะครับ หมูก็มีโอกาสที่จะดันท่อ PVC ให้หักให้แตกนะครับ นี่แหละครับคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นของการใส่ห้างอาหารแบบนี้นะครับ <coughs> บางคอกนะครับเพิ่นจะใส่เป็น ห้างอาหาร เหล็กนะครับซึ่งเป็นกล่องเป็นกล่องนะครับมาติดตั้งแต่ตัวนั้นนะครับคันเราติดตั้งบ่ดีนะครับหรือเฮ็ดให้มันสามารถเคลื่อนตัวได้มันก็เกิดเสียงดังคือกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะหลุดออกจากจุดที่เราติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือบางคอกนะครับเพิ่นจะใช้เป็น คอนกรีตนะครับอาจจะใช้ซีแพ็คก่อขึ้นมา ฉาบนะครับ หรือจะใช้เป็นท่อ ขนาด <coughs> เส้นผ่าศูนย์กลาง 35 เซนก็ได้นะครับมาวางตั้งลงนะครับก็ดีคือกันนะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบคอกของเรานะครับแต่ว่าคอกของผมเนี่ยออกแบบลักษณะคอกมาจั่งซี้แล้วผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ ท่อ PVC ผ่าครึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ต้องซ่อมแซมนะครับการซ่อมแซม นะครับ ต้องใช้ท่อ PVC อีก1ท่อนนะครับขนาด8นิ้วมาผ่าครึ่ง นะครับ แล้วก็ต้องซื้อเหล็กมาประกบข้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ ใส่ตู้เชื่อมติดให้แน่นหนานะครับ ใส่น็อตยึดให้แน่นหนานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ครับ เพราะว่าหมูยังยืน อยู่ในซองอยู่นะครับ ต้องเคลื่อนย้ายหมูออกนะครับ ถึงจะซ่อมแซมได้สะดวกนะครับ การใช้ กรงเหล็กหรือกรงตับนะครับซองยืนนะครับก็นอกจากเรื่องของรางอาหารแล้ว ก็มีอีกหลายอย่างนะครับ เมื่อเราใช้งานผ่านไปนานๆนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเอาหมูเข้ามาเลี้ยงอยู่นะครับ แน่นอนครับ หมูกินอาหารกินน้ำนะครับ ย่อม ที่จะทำให้เกิดคราบสนิมเกาะนำเหล็กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาหมูเขาอยู่ในคอกนะครับ เขาก็จะดันนะครับใส่ลำตัวเนี่ยหะเสียดสีกับ เหล็กอยู่ บางเทื่อบางที่นะครับ ด้วยน้ำหนักแล้วก็แรงของสุกรนะครับ ที่ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับแรงสุกรนี่ แรงหลายอีหลีนะครับ เวลาเขาหะนะครับ คล้ายๆกับการเกาหลังนะครับ เหล็กคันเราเชื่อมบ่ดีนะครับ มันก็จะเกิดการหลุดออกจากกันนะครับ เพราะว่าด้วยสนิมที่จับกัดนะครับ แล้วก็ จุดที่เราเชื่อมบ่ดีมันก็จะหลุดออกนะครับ ก็ต้องคอยซ่อมแซม เชื่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ กรงนี้ผมเฮ็ดเองนะครับ ผมเฮ็ดเองนะครับบ่ได้สั่งมาจากโรงงานหรือ บริษัทที่เขารับเฮ็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ต้องคอยซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก๊อกน้ำครับ บางคนอาจจะใช้ท่อ PVC นะครับวางลงกับพื้นแล้วก็ เฮ็ดขึ้นมาหรือบางคอกอาจจะใช้เป็นท่อแป๊บประปานะครับแล่นยาว นะครับ แต่คอกผมเลือกใช้ท่อ PVC ขนาด4หุ่นนะครับ วางยาวข้างบนคอกนะครับ แล้วก็ใช้สายยางขนาด6หุ่นเป็นสายยาง PE นะครับ ต่อลงมาใส่กับจุบน้ำจุบน้ำก็เชื่อมในระดับที่สุกรสามารถกินได้สะดวกนะครับเราก็ต้องเบิ่งว่าความสูงของสุกรเราอยู่ประมาณระดับใดนะครับ ผม ตั้งขึ้นมาจากพื้นก็ความสูงประมาณราวๆ80เซนนะครับ ถึงกระนั้นนะครับหมูสุกรของผมก็ยังกินน้ำบ่สะดวกต้องคอยแอ่นตัวอยู่นะครับ นะครับ ก็มีรูปแบบการติดตั้งหลายอย่างหลายแนวนะครับก็ให้พี่น้อง ที่เบิ่งสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ ใส่ อันนี้เป็นสุกรแม่พันธุ์นะครับสุกรแม่พันธุ์ ตัวแรกเป็นแล่นเลือดลอยนะครับ ตัวที่2ที่3ที่4นะครับ ตัวที่2ที่3นี่ก็จะเป็นลูก2สายลูกคอกผมเองนะครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นสุกรสาย เดนมาร์กนะครับ เป็นพันธุ์ลาดใบเดนมาร์กนะครับหุ่น ความพิเศษของสายเดนมาร์กนะครับ หุ่นรูปร่างจะใหญ่นะครับ หุ่นรูปร่างจะใหญ่กระดูกใหญ่นะครับ สูง นะครับ ให้ลูกดกบอกะโอเคอยู่ครับระดับหนึ่งนะครับ คอกของผมนะครับ ผมเลี้ยงแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกสุกรนะครับ เพื่อผลิตลูกสุกร เกษตรกรท่านใดที่เบิ่งช่องของผมแล้วนะครับ สนใจอยากจะได้ลูกสุกรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 091 061 2973 098 586 7566 นะครับ สอบถามเข้ามาได้ช่วงนี้ราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าจับต้องนะครับ ไปเลี้ยงไปเบิ่งนะครับก็บ่แพงหลายนะครับ คันขายถูกหลายนะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงแม่พันธุ์ก็อยู่บ่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องอยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของทุกคนทุกท่านก็ต้องช่วยเหลือกันครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ โอ้ เสียงดังจักหน่อยครับ คอกของผมนอกจากหมูก็มีห่านนะครับ มีห่านอยู่ 4-5 ตัวนะครับ ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุงนะครับ <laughs> สโลแกนนะครับ ก็มีห่านนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลากักเก็บน้ำนะครับ นี่แหละครับคือคอกสุกรที่เฮาใช้เหล็กเฮ็ดเป็นคอกนะครับ แล้วก็เลือกใช้รางอาหารลักษณะของใส่ท่อ PVC ผ่าครึ่งแล้วก็ใส่เหล็กประกบนะครับ ก็ฮอดเวลาก็มีความเสียหายแตกหักขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นซากของรางอาหารที่ผมเอาออกมานะครับ อีกท่อนหนึ่งแตกครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งลักษณะของเหล็กครับ หมูแฮงหลายบ่หลายครับ งอครับ นี่ครับ พิงไว้กับต้นบักทันนะครับ งอได้นะครับ โอ้โห ครับ บ่น่าเชื่อเนาะ ว่าภาษาสุกร ภาษาหมูซื่อสิมีแฮงเฮ็ดให้เหล็กงอเหล็กโค้งได้ขนาดนี้นะครับ